แล้วก็วันนี้นะครับสมาชิกของนั้น อยากแถลงข่าวและชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ นะได้รับฟัง ตลอดระยะเวลานะฮะที่ เรา ได้ฟัง นายสุเทพเทือกสุบรรณ และพรรคประชาธิปัตย์ ได้พยายามบอกพี่น้องประชาชน นะฮะว่าให้โค่นล้มระบอบทักษิณ ที่เป็นประเด็นมาเป็นเวลาเดือนกว่าและพรรคประชาธิปัตย์ได้ใช้ นะเวทีทุกเวที นะพูดคุยหรือ โจมตีนะระบอบทักษิณ ต่อพี่น้องประชาชน ผมและสมาชิกในนามของพรรคเพื่อไทยในนามของสสที่มาจากพี่น้องประชาชน ใครชี้แจงกับพี่น้องประชาชนว่าข้อเท็จจริงระบอบทักษิณไม่มีนะครับ เรามีแต่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนจนถึงเพื่อไทยนั้นอยู่ในระบอบประชาธิปไตย เป็นตัวแทนของพี่น้องปวงชนชาวไทยมาจากการเลือกตั้ง ดูเสมือนหนึ่งในการปราศัยในการโจมตี อ้างถึงระบอบทักษิณอย่างเดียวผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มี เรามีแต่นโยบายของพระท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ในนามของพรรคไทยรักไทย ถ้าพูดอย่างนั้นก็แสดงว่า เรากำลังจะบอกพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นเสียงของพี่น้องประชาชนต่อนโยบายของพรรค ไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทย มันไม่ถูกใจหรือมันไม่ชอบสิ่งเหล่านี้น่าจะมีการแสดงออกจากพี่น้องประชาชน ผมขอเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าในนโยบายตั้งแต่พักชำระหนี้ นโยบายเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกโรค นโยบายเรื่องของการสนับสนุนผลิตภัณฑ์โอท็อป นโยบายเรื่องของการใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ตลอดระยะเวลา นั่นคือสิ่งที่ทักษิณคิด และพรรคการเมืองทำ ผมอยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าถ้าสิ่งที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและทุกคนที่ออกมาโจมตีระบอบทักษิณนั้น ผมขออนุญาตทำความชี้แจงกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับว่า เรามีแต่นโยบายนะทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ในนามของพลังประชาชน มีการพักชำระหนี้มีการ จำนำพืชผลเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าว นะเรื่องพืชผลเกษตรต่างๆเรามีนโยบายต่อยอดนะครับทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานขั้นต่ำสามร้อยบาท จบปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือแม้กระทั่งจำนำข้าว สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับ ต้องพูดให้ชัดเจนครับว่ามันเป็นนโยบาย แต่สิ่งที่เรากำลังถูกโจมตีและถูกชักชวนนั้นพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับโปรดฟังจากสมาชิกของพรรคเพื่อไทย เร็วๆนี้นะฮะเราจะออกไปฟังเสียงประชาชนนะถ้าท่านออกมาว่าสิ่งนี้ เป็นนโยบายของพรรค ในนามของพรรคเพื่อไทยที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำท่านไม่เอา ท่านบอกผ่านพวกเราเลยครับเราจะเสนอพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อยกเลิก ผมไล่โครงการให้ท่านนะพี่น้องได้ฟังทั่วประเทศนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกโรค พระท่าน นายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรดำเนินการตามนโยบายที่ได้แถลงไว้กับประชาชน เพิ่มการรักษาพี่น้องประชาชนทุกสิทธิ์เจ็บป่วยรักษาได้ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีครับบอกเราครับ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำคือสิ่งเหล่านี้ครับไม่ใช่ระบอบทักษิณตามที่ออกมาโจมตีและชักจูงพี่น้องประชาชนให้ไขว้เขว ผมเรียนนะครับผ่านสื่อมวลชนถึงพี่น้องนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ หกสิบปีให้หกร้อย เจ็ดสิบปีให้เจ็ดร้อย แปดสิบปีให้แปดร้อยถ้ามันไม่ดีพี่น้องบอกมาครับ ผมยินดีจะนำเสนอเรื่องนี้ให้พระท่านนายกรัฐมนตรีในนามสสทุกคนทั่วประเทศของพรรคเพื่อไทยที่เราเป็นอยู่จะถามพี่น้องประชาชน แต่ถ้าท่านคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านไม่ต้องการ ผมยืนยันนะครับว่าท่านนายกยินดีที่จะเปลี่ยนแปลง อย่าเอาไปบอกว่า เป็นกระบวนการของระบอบทักษิณจนกระทั่งเกิดความสับสน และเกิดแรงชักจูงจนกระทั่งเกิดการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยซึ่งเราไม่อยากเห็น จึงจำเป็นต้องแถลงผ่านสื่อนะครับว่าขอให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้เข้าใจ ว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์และนายสุเทพเทือกสุบรรณกำลังดำเนินการอยู่นั้นมันไม่ใช่นะฮะในสิ่งที่เป็นนโยบายของพรรคการเมืองที่ผมได้นำเรียนให้ทราบ เพราะฉะนั้นระบอบทักษิณผมยืนยันครับไม่มีครับมีแต่ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเราเองทุกคนในนามของพรรคเพื่อไทยก็มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นทุกนโยบายที่พระท่านนายกยิ่งลักษณ์ปฏิบัติอยู่นั้นคือสิ่งที่ผมได้กล่าว และต้องปฏิบัติตาม สิ่งที่ให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปนะฮะสส ของเพื่อไทยในแต่ละภาค จะระดมนะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่ผมได้กล่าวว่านโยบายของเพื่อไทยนั้นคือสิ่งที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำไม่ดี เราพร้อมครับ พร้อมที่จะเสนอให้ยกเลิกทุกๆเรื่องที่ผมได้กล่าว นะจึงได้เรียนเบื้องต้นนะผ่านพี่น้องสื่อมวลชน นะเพื่อให้ทราบโดยทั่วกันว่าสิ่งที่กระทำนั้นมันไม่ใช่ คำว่าระบอบทักษิณไม่มีครับยืนยัน มีแต่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ จึงเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบครับ มีประเด็นซักถามไหมฮะ